สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เออ ป้า Winnie ก็จะมาเล่าต่อเลยนะคะ เนื่องจากป้า Winnie หยุดพักงาน ก็มีเวลามากมายที่จะมาเล่าเรื่องต่างๆ ให้ฟังมากมายทุกๆคน ตอนนี้เหตุการณ์ต่างๆ ในประเทศสวีเดนก็ ป้า Winnie ก็รู้สึกรับความหงุดหงิดของประชาชนประชากรในประเทศสวีเดนนะคะจาก จากข้อมูลต่างๆ จากข่าวสารต่างๆ จากทีวี จากวิทยุนะคะแล้วก็หนังสือพิมพ์นะคะที่อ่านประจำนะว่าคนสวีเดนเขาหงุดหงิดเรื่องอะไรกันนะคะตอนนี้นะคะ ก็ก็จะเอามาเล่าให้ฟังทีเนี้ย อย่างที่สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศสวีเดนตอนนี้อย่างที่ทุกคนรู้ใช่ไหมนั่นก็คือประเทศสวีเดนได้ นายกรัฐมนตรีใหม่นะซึ่งเป็นผู้หญิงคนแรกเลยนะคะทุกๆคน นั่นก็คือมักดาเลนาอันเดอร์สันนั่นเองนะคะทุกๆคน ซึ่งเเธอตอนแรกนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนใช่ไหมคะทุกๆคนป้า Winnie จำได้แม่นยำเพราะวันนั้นเป็นเป็นวันสำคัญเนาะ เ เขาถูกเลือกขึ้นมาทุกคน แล้วทีเนี้ยไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นนะคะทุกๆคนเขาเขาถูกเลือกให้มาเป็น นายกรัฐมนตรีหญิงคนคนแรกของประเทศสวีเดนเนื่องจากเขาเป็นหัวหน้าพรรค สังคมนิยมใช่ไหมคะ ต่อแทนแทนสเตฟานเลเวนใช่ไหมคะเขาก็เลยได้เป็น รัฐมนตรีหญิงคนแรก แล้วทีเนี้ยหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงทุกๆคน พรรคอนุรักษ์นิยม <laughs> มินเยอร์พาร์ตี้นะคะเขาก็ลาออกไป <laughs> เขาก็ หันหลังให้ให้รัฐสภา ลาออกไปจาก กลุ่ม กลุ่มของรัฐบาลนะคะ ก็เลยพรรคของสังคมนิยมนะคะการเป็นรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศสวีเดนของมักดาเลนาก็เลยล้มเหลวทุกๆคน เพราะเมื่อเมื่อไม่มี รัฐบาลสนับสนุนอยู่นะคะก็ก็ ก็จะ ดำเนินงานต่อไปไม่ได้ ตัวเองก็ต้องลาออก เพราะมันเป็นกฎของเขาใช่ไหมคะ เออแล้ว เราจะไม่เข้าเข้าไปพูดมากมาย ตอนหลังเขาก็ถูกเลือกกลับมานะคะ ตอนนี้ก็คือมักดาเลนาอันเดอร์สันก็เป็น ก็เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศสวีเดนอยู่ในขณะนี้นะคะ แต่ทีนี้ป้า Winnie คอนคอนเทนต์วันนี้ที่ป้า Winnie จะเอามาพูดนั่นก็คือ คนสวีเดนเขาหงุดหงิดเรื่องอะไรกันทุกๆคนตอนนี้นะ เออ ป้า Winnie จะพูดถึงก่อนหน้าที่จะเอมาหงุดหงิดมากมายตอนนี้มันมันหงุดหงิดเรื่องอะไรกันเอ ก่อนหน้านั้นนะคะก่อนหน้านั้นนะคะเรื่องที่ เอ่อเขาเรียกอะไรเรื้อรังและมีมายาวนานนะคะตั้งแต่รัฐมนตรีของ เอ่อสเตฟานเลเวนนะคะ นั่นก็คือการรับผู้อพยพเข้ามามากมายโดยไม่มีการ เอ่อเขาเรียกอะไรไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ทุกๆคนไม่มีการควบคุมที่ดี เอ่อซึ่งพรรคชาตินิยมนะคะ เอส ดี นะคะก็เข้ามามีบทบาทมากมายคือเป็นเป็นที่ยอมรับแล้วก็ คนสวีเดนเริ่มหันเข้ามาสนับสนุนพรรค ชาตินิยม มากขึ้นนะคะซึ่งซึ่งคะแนนเสียงของเขาเนี่ย เยอะมากเลยตอนนี้นะคะทุกคนเกือบจะเทียบกับพรรคสังคมนิยมเลยนะคะทุกๆคนซึ่งจริงๆแล้วประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่เล็กๆนะคะทุกๆคนมีประชากรแค่สิบล้านคนแล้วก็ ประชา เขาเรียกอะไรชาวพื้นเมืองสวีเดนจริงๆแล้วมีแปดล้านคนแล้วก็ผู้ที่อพยพเข้ามาเอ แล้วก็ชาวต่างด้าวที่เข้ามาอยู่อาศัยอยู่ในประเทศสวีเดนมีถึงสองล้านคนทุกๆคนซึ่งมันเป็นอะไรที่เยอะมากนะคะ ก็ ก็ทีนี้เราไปดูเราไปดูภาษีอากรนะคะภาคลังภาษีที่เอามาใช้กับ ผู้อพยพแล้วก็คนต่างด้าวต่างๆนะคะ มีมากถึงหกสิบห้าล้านล้านสวีดิชครูนู่นนะคะทุกๆคนถ้าเทียบกับเงินไทยก็ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านล้านบาทนะคะทุกๆคนซึ่งมันเป็นเงินภาษีที่ดึงเอามาใช้มากนะคะทุกๆคนแล้วจริงๆแล้ว เงินที่เอาไปใช้กับทางด้านโรงเรียน โรงเรียนเด็กเล็กแล้วก็โรงเรียนมัธยมโรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่แล้วก็ทางด้าน เกี่ยวกับ ผู้พิการแล้วก็ผู้ที่ เกษียณอายุไปแล้วแต่ว่ามีรายได้น้อยเขาก็มีความเป็นอยู่ที่ลำบากนะคะแต่แต่ละเดือนแต่ละเดือนแล้วก็การ การศึกษาต่างๆแล้วก็ การรักษาพยาบาลนะคะทุกๆคนแล้วก็การรักษาพยาบาลผู้สูงอายุ แล้วก็ โรงพยาบาลต่างๆก็ยังขาด เขาเรียกอะไรเงินที่เข้าไปสนับสนุน ไม่ได้ไม่ได้เต็มที่เท่าที่ควรนะคะเพราะเงินถูกดึงเอาไปใช้กับคนต่างด้าวที่อพยพเข้ามานะคะทุกๆคน ซึ่งถ้าในมุมมองของความสำคัญ ต้องการความช่วยเหลือจริงๆก็ก็คนเขาก็มีความเห็นใจในเรื่องนี้แต่ว่า หลายแง่มุมนะคะที่คนต่างด้าวเข้ามานั่นก็คือการก่ออาชญากรรมนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในประเทศสวีเดนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แก๊งต่างๆที่มีการยิงมีการต่อสู้มีการฆ่าฟันกันนะคะก็เป็นเป็นเป็นชาวต่างด้าวนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากเลยทุกๆคน ซึ่งซึ่งเรื่องเหล่านี้นะซึ่งเรื่องที่สร้างความวุ่นวายแล้วก็ไม่ปลอดภัยให้กับประเทศนะคะคนสวีเดนจะมีความรู้สึก โกรธเคืองมากทุกๆคนนั่นก็คือประเด็นแรกที่ ที่เกิดขึ้นในประเทศสวีเดนแล้วก็ทำให้พรรคชาตินิยม มีคะแนนเสียงที่สูงมากในขณะนี้นะคะทุกๆคนแล้วป้า Winnie เชื่อว่าการเลือกตั้ง ปีหน้านะคะในเดือนธันวาคมในเดือนกันยายนพรรคชาตินิยมจะต้องนำริ้วเลยนะคะทุกๆคนคือจะเท่าเทียมกับพรรคใหญ่อย่างพรรคสังคมนิยมเลยนะคะทุกๆคนซึ่งนั่นนี่ก็คือเป็นความเชื่อของป้า Winnie เป็นความรู้สึกที่ป้า Winnie เอออยู่มาตั้งแต่ประเทศสวีเดนเขาสงบจนเกิดอะไรต่างๆมากมายเกิดขึ้นอย่างที่ที่เราไม่เคยคิดไม่เคยฝันนะคะทุกๆคนทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะรัฐบาลของ เอ่อสังคมนิยมอย่างมักดาเลนาอันเดอร์ชอนนะคะเข้ามาไม่ไม่ใช่ว่าเอ่อจะราบรื่นแล้วก็เอ่อ เอ่อคนสวีเดนจะรักเขาเสียทุกคนไปนะคะทุกๆคนตอนนี้นะคะเรื่องที่สองนะคะที่คนสวีเดนหงุดหงิดนะนั่นก็คือ เอ่อ ค่าไฟฟ้านะคะ เอ่อการเสียค่าไฟฟ้าที่สูงมากตอนนี้ของคนสวีเดนนะคะโดยเฉพาะทางตอนใต้ของประเทศสวีเดน เนื่องจาก ตอนนี้นะมันเป็นฤดูหนาว ก็เหมือนที่ประเทศไทยนะทุกๆคนเมืองไทยเราก็จะต้องมี มีแอร์มีพัดลมมีเครื่องที่ทำความเย็นให้กับภายในบ้านนะคะ แล้วประเทศสวีเดนมันหนาวใช่ไหมตอนนี้นะคะเมื่อเมื่อวานนี้ลบยี่สิบวันนี้ก็ลบเก้าลบสิบนะทุกๆคนคืออากาศมันจะประมาณ ติดลบตลอดนะช่วงเดือนธันวาจนไปถึงเดือนมีนาคมนะคะทุกๆคนทีนี้เมื่อ คนสวีเดนต้อง เอาไฟฟ้ามาใช้เพื่อจะ ใช้ให้เครื่องทำความร้อนเพื่อบ้านจะจะได้อบอุ่นแล้วก็ไหนจะต้อง หุงต้ม ใช้ ไฟฟ้าต่างๆเครื่องดูดฝุ่นตู้เย็นอะไรต่างๆมากมายนะคะทุกๆคนซึ่ง ใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งนั้นนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ ซึ่งซึ่งป้า Winnie เองก็ได้รับผลกระทบ จุดนั้นเพราะป้า Winnie เป็นเจ้าของบ้านเล็กๆนะที่ที่ถึงแม้ถึงแม้จะเล็กแต่ว่าปีหนึ่งเนี่ยนะคะป้า Winnie ก็คิดเฉลี่ยมาแล้วจากจากที่ผ่านมานะคะจะใช้ไฟฟ้าทั้งหมดประมาณปีละประมาณ สามหมื่นห้าพัน สวีดิชครูนูนะคะทุกๆคนก็ ทีนี้เมื่อค่าไฟฟ้ามาขึ้นสูงขนาดนี้นะคะทุกๆคนซึ่งซึ่งเราก็มาบวกลบคูณหารดูได้เลย จากทางตอนเหนือของประเทศสวีเดนค่าไฟฟ้าของเขาก็จะถูกมากทุกคนเพราะว่า ทางตอนเหนือของประเทศสวีเดนเป็นเอเป็นแถบที่ใช้พลังงานไฟฟ้าจาก เอเขาเรียกอะไรพลังน้ำ เหมือนกับเอเขื่อนของประเทศไทยใช่ไหมคะแล้วก็ ใช้ เอ เขาเรียกอะไรกังหันลมที่ผลิตไฟฟ้าทุกคน เอเนื่องจากสิ่งต่างๆพวกนี้นะคะมันอยู่ทางตอนเหนือของประเทศสวีเดนค่าไฟฟ้าก็เลยถูกทุกคน แล้วทีนี้สวีเดนมันเนื่องจากมันมันเป็นประเทศที่ยาวๆแบบนี้ใช่ไหมทุกๆคนถ้าเราเห็นในแผนที่ มันก็คล้ายๆกับประเทศไทยยาวแล้วก็เล็กๆเรียวๆมาอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้ทีนี้ทางตอนเหนือสุดนะคะทุกๆคนเสียค่าไฟประมาณ เอ่อ สี่สิบสามจุดแปดเก้า ก็คือ สี่สิบสี่ นะคะเออเออเรต่อ กิโลวัตต์เอ่อ กิโลวัตต์ชั่วโมงใช่ไหมคะทุกๆคน การคิดค่าไฟ ทีเนี้ยมันมันก็ค่อนข้างถูกนะคะแต่ปีก่อนหน้านู้นนะคะเออ ปีสองพันยี่สิบนะเขาเขาเสียแค่ หก จุดหกศูนย์ เออเร่นะคะ เออเร่นี่ก็คือสตางค์บ้านเรานะถ้าถ้าเปรียบเทียบกันนะทุกๆคน แล้วทีนี้มาจนถึงเออ ตอนเหนือประมาณตอนใต้นะคะตอน คือคือเขตของภาคเหนือที่ที่เกือบเกือบจะมาเข้าภาคกลางแล้วนะคะก็ก็ประมาณประมาณเท่ากัน เสียเท่ากันทีนี้เรามาดูสต็อกโฮล์มกันเลยนะคะทุกๆคนสต็อกโฮล์มนี่ก็อยู่ทางตอนกลางของประเทศสวีเดนใช่ไหมคะเสียประมาณ แปดสิบสามจุดห้าสอง เออเร่นะคะกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนั่นก็คือ นั่นก็คือประมาณ แปดสิบสี่ เออเร่นะคะซึ่งสมัยก่อนเสียยี่สิบสี่คือปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนะคะเสีย เสียยี่สิบสี่เออเร่นะคะกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งทีนี้ทีนี้ ป้าป้าเอาเครื่องคิดเลขมาแล้วนะคะเพราะมันมันมันเป็นเลขที่มากเลยนะคะทุกๆคนอย่างป้านะคะหนึ่งหนึ่งปีใช่ไหมสามหมื่นห้าใช่ไหมคะทุกๆคนสามหมื่นห้ากงเข้าไปเอ แปดแปดสิบสามจุด ห้าสองใช่ไหมคะทุกๆคนก็จะได้ประมาณ โอ้ยหลายล้านเลยนะคะแล้วก็หารหนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งหนึ่งครูโน่นนี่มีหนึ่งร้อยเออเร่ใช่ไหมคะก็จะได้สองหมื่นเก้าพัน ก็หารสิบสองเข้าไปนะทุกๆคน ก็ก็จะเสียค่าไฟประมาณ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก นะต่อเดือนนะคะทุกๆคน ซึ่งมันเป็นรายที่เยอะมากถ้าสมสมมติครอบครัวที่ ที่นี่บ้านป้า Winnie บ้านหลังเล็กๆนะคะทุกๆคนมีมีแค่เก้าสิบตารางตารางเมตรเองทุกๆคนทีนี้เราไปดูบ้านของคนที่เขาอยู่ทางตอนใต้ของประเทศสวีเดนเขาปลูกอย่างคฤหาสน์แล้วแถมเขายังเป็นการเพาะมีการเพาะปลูกเป็นเกษตรกรรมมีการเลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆนะคะทุกๆคนเขาก็ต้องมีการ ใช้ไฟฟ้ามากนะคะแล้วทีนี้ไปขึ้นของเขาถึง เอ่อ เท่าไหร่ กิโลทางตอนใต้ของประเทศสวีเดนนะคะทุกๆคน หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้าหก กิโลวัตต์ชั่วโมงทุกๆคนทีนี้ป้าจะคิดอย่างต่ำว่า เออเขา ใช้ไฟประมาณ ห้าหมื่น นะคะ หรือ หกหมื่น อ่ะเราคิดไป หกหมื่น ประมาณนั้นนะคะทุกๆคนมากกว่าป้า Winnie สองเท่านะคะทุกๆคน แล้วก็กงด้วย หนึ่งหนึ่งสอง จุดห้าหก นะคะทุกๆคนโน่นนะคะแล้วก็เราก็หารร้อยนะทุกคน เท่าไหร่ หกหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยสามสิบหก ต่อปีนะคะก็หารด้วยสิบสองนะคะทุกๆคนเขาก็จะเสียประมาณ ห้าพันหก ห้าพันหกร้อย นะคะต่อ ต่อหนึ่งเดือนนะคะทุกๆคนแล้วทีเนี้ยส่วนใหญ่แล้วบ้านของเขาก็อยู่ประมาณนั้นทุกๆคนบ้านที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศสวีเดนนะถ้าเราเห็นนะมันจะเป็นโกดมันจะเป็นบ้านที่หลังใหญ่มากที่เมื่อมาเทียบกับบ้านที่อยู่อาศัยใกล้ๆในเมืองอย่างของป้า Winnie นั่นก็คือเทียบกันไม่ได้เลยนะคะคือบ้านพวกนั้นก็จะต้องมีการ อุ่นนะคะคนจะอยู่ได้ไงถ้าบ้านหนาวทุกๆคนลองมาลองมาอยู่นะคะลบยี่สิบแล้วก็บ้านนี่แบบเย็นเฉียบ สิบแปด สิบเก้า องศานี่ตายเลยนะคะทุกๆคนเห็นไหมคะป้า Winnie ยังใช้เครื่อง เออเขาเรียกอะไรก่อไฟช่วยนะคะบางวันนะคะทุกๆคนซึ่งตรงนี้ป้า Winnie คิดคร่าวๆนะคะทุกๆคนสำหรับนี่ไม่ไม่ใช่คิดถึงบ้านของชาวนานะคะทุกๆคนหมายถึงบ้านที่หลังใหญ่กว่าบ้านป้า Winnie สองเท่าก็ซึ่งมันจริงๆแล้วมันก็มี เออบ้านในสต็อกโฮล์มเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ประมาณเลย ร้อยสองร้อยเออ ตารางเมตรกันทั้งนั้นแหละแต่ว่าบ้าน Winnie ป้าว่าบ้านบ้านป้า Winnie หลังเล็กเองขนาดนั้นก็ยังเสียตั้งเอ สองพันห้าร้อยประมาณนั้นก็เยอะนะคะทุกๆคนแต่ทีเนี้ยคนที่เขาอยู่บ้านขนาดนั้นเสียค่าไฟเดือนละ ห้าพันหกร้อย นะคะทุกคนมันเป็นเงินที่เยอะมากเลยไหนจะไหนจะอาหารไหนจะค่าน้ำไหนจะค่าเอ่อ ค่าน้ำมันรถที่ต้องออกไปทำงานนะคะทุกๆคนเขาบอกว่า เอ่อเงินเดือนของเขานะ่ะหมดไปเลยแล้วก็เอ่อ เขาเรียกอะไรของขวัญคริสต์มาสของเขานะ่ะหมดไปเลยทุกๆคนทีนี้เรามาดูกันว่ามันมันมันมาเกี่ยวอะไรกับรัฐบาลของประเทศสวีเดน เออค่าไฟถึงได้สูงขนาดนี้เกี่ยวค่ะทุกๆคนเออก็ตั้งแต่เรื่องของเออพรรคอนุรักษ์นิยมนะคะเขา ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการใช้ เออเขาเรียกอะไรอ่ะจริงๆแล้วประเทศสวีเดนจะมี เออเขาเรียกอะไรอ่ะ การผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานนิวเคลียร์เดี๋ยวนะเอป้า ป้านึกนึกคำนั้นไม่ออกนะคะทุกๆคนเอคำที่มันหรูหราภาษาไทยนะคะเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะคะทุกเอ้ใช่ไหมใช่ไหมทุกคนที่นำมาผลิตไฟฟ้า นะ เครื่อง ผลิตไฟฟ้า นะคะด้วยปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ถูกต้องไหมทุกๆคน ถูกต้องไหมทุกคน ก็ก็คือเออ kärnkraft นั่นเองนะคะภาษาสวีเดนนะคะนั่นก็คือ เอ nuclear energy นะเออซึ่งซึ่งจริงๆแล้วนะคะทุกๆคนเอพรรคพรรคอนุรักษ์นิยมเขาต่อต้านมากเลย แล้วเสร็จเสร็จแล้วเนี่ย เอออย่างที่ป้า Winnie รู้นะคะก่อนเรื่องเรื่องต่างๆที่จะแบบดำเนินการต่อไปนะคะจะมีเขาจะมีการเอ เซ็นสัญญากันว่า กี่ปีแล้วอะไรต่ออะไรนะทุกๆคนแล้วทีเนี้ย ระบบพลังงานนิวเคลียร์ที่เขามีอยู่เพื่อผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะคะทุกๆคน สร้างมาตั้งแต่ปี แรกๆเนี่ยนะคะก็คือสร้างมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดคศหนึ่งเก้าเจ็ดสองอะไรประมาณนั้นนะคะทุกๆแล้วก็หลายๆเครื่องนะคะก็คือมันมัน จริงๆแล้วพลังงานนิวเคลียร์อย่างที่ป้ารู้นะคะทุกคนฟังฟังมานะคะคือไม่ได้ไปศึกษาอะไรที่นั่นขนาดนั้น เขาบอกว่ามันจะไม่เกินอายุหกสิบปีถ้าแล้วก็มันจะเกิดอันตรายได้เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบใช่ไหมที่ระเบิดที่ เชโนบิลใช่ไหมคะเขาก็ไม่จริงๆแล้วพลังงานนิวเคลียร์ที่ใช้ในประเทศสวีเดนนะคะ kärnkraft ที่ประเทศสวีเดนมันเป็นอะไรที่ทันสมัยมากทุกๆคน เขาก็ดูเลยเขามีการสำรวจมีมีจุดนั้นจุดนี้เข้าไปสำรวจในเรื่องต่างๆที่หนาแน่นมากแต่ว่าทาง ทาง รัฐบาลของประเทศสวีเดนเนี่ยไม่ยอมที่จะเซ็นสัญญา ต่อให้ทำในจุดต่างๆคือจริงๆแล้วเมื่อ การเราทำอะไรสักอย่างเนี่ยจะมีจุดต่างๆมากมายที่ให้ให้ให้ทางรัฐบาลเข้าไป เซ็นมอบอำนาจทุกๆคนแต่ทีนี้รัฐบาลไม่ยอมไปเซ็นมอบอำนาจทุกเรื่องที่เกี่ยวกับ พลังงานนิวเคลียร์ที่จะมาผลิตไฟฟ้าจะต้องมีการ เซ็นและดูแลอย่างต่อเนื่องนะคะทุกๆคน เอ มันจะมีการใช้ยูเรเนียมนะคะหรือว่าอูรอนเนี่ยนะคะที่ไปทำให้ เครื่องหมุนที่จะก่อให้เกิดพลังงานไฟฟ้านะคะป้าจะไม่เข้าไปพูดมากมายแต่ทีนี้เมื่อรัฐบาลไม่เซ็นจุดต่างๆเหล่านั้นไอ้พวกเอ เอ บริษัทที่มาบริหารงานที่เกี่ยวกับพลังงานนิวเคลียร์เนี่ย Kärnkraftverk เนี่ยนะคะมันก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้ทุกๆคน แล้วเมื่อมาทำผุดๆโผล่ๆนะคะทุกๆคนมันก็เป็นอะไรที่แบบ แพงมาก และทีเนี้ยเมื่อไม่มีการซ่อมแซมดูแล เมื่อขาดการซ่อมแซมดูแล เพราะว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าทางตอนใต้ของประเทศสวีเดน ซึ่งปกติแล้วได้รับเอเขาเรียกอะไรอะ มีสายเชื่อมโยงที่เกี่ยวกับการส่งกระแสไฟฟ้าเนี่ยจาก พลังงานตัวเนี้ย ปกติเขาเขาได้รับจากตัวเนี้ย ซึ่งเมื่อ กลุ่มของพลังงานนิวเคลียร์พวกนี้มันไม่มันไม่ได้ทำงานอย่างสม่ำเสมอทุกๆคน มันก็เลยมันก็เลยทำให้ราคาไฟฟ้าทางตอนใต้ของประเทศสวีเดนสูง ลิบนะคะเพราะว่า เออมันจะต้องนำเอาพลังงานไฟฟ้าจากทางภาคเหนือของประเทศสวีเดนเข้ามาทางตอนใต้ของประเทศสวีเดน ซึ่ง เออ สายนำต่างๆอะไรต่างๆเออเขาเรียกอะไรอะ ที่จะส่งไปนะผลิตไปส่งไปที่ทางตอนใต้ของประเทศสวีเดนมันไม่มันไม่มีประสิทธิภาพมัน มันไม่เออ เท่ากับทางตอนเหนือที่เขาทำให้กับทางประเทศใน ประชากรของเขาทางตอนเหนือ นะคะทุกๆคนเพราะว่าคนทางตอนใต้เนี่ยเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าไอ้พลังงานนิวเคลียร์ที่ผลิตไฟฟ้าเนี่ยทำไมจะต้องไปไปไปปิดมันทำไมจะต้องไปขัดขวางมันเพราะว่ามันดีอยู่แล้ว อย่างประเทศเพื่อนบ้านเอประเทศโปแลนด์ประเทศรัสเซียเขาก็ยังใช้พลังงานนิวเคลียร์ผลิตไฟฟ้า แล้วทีเนี้ย ความปลอดภัยของเขาไม่เท่าเทียมกับประเทศสวีเดนด้วยซ้ำไปซึ่งถ้ามันเกิดความปลอดไม่ปลอดภัยขึ้นมาระเบิดขึ้นมา ประเทศสวีเดนก็ได้รับผลกระทบจากประเทศเขา เหมือนกับข่าวที่เชอร์โนบิลระเบิดนะคะ มันก็มากระทบ กับสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติที่ที่ประเทศสวีเดนทุกๆคน นี่ก็คือจุดหนึ่งที่คนสวีเดนกำลังกำลัง โกรธมากทุกๆคนที่ เออ ที่ ความเป็นอยู่ของเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เขาจะต้อง ได้รับผลกระทบกับสิ่งเหล่านี้นะคะจากการดำเนินการของรัฐบาลทุกๆคนนี่ก็คือเรื่องที่ป้า Winnie ฟังมาทุกๆคน ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะทุกๆคนก็หวังว่ารัฐบาลที่เอ่อรัฐบาลของ มาร์กาเลนาอันเดอร์สันเนี่ย จะสามารถเอ่อ ทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง energy นะเรื่องพลังงานไฟฟ้านี้ได้ดีกว่านี้นะคะทุกๆคน เพราะตอนนี้นะคะเขารอนะคะรอรอเอใครอะอนิก้าอนิก้าสตรานแฮนใช่ไหมคะที่อยู่ในพรรคสังคมนิยมเช่นกัน ที่จะเซ็นสัญญาเกี่ยวกับการทำลายเอเขาเรียกอะไร kärnavfall ของ เอ ผลผลิตที่มาจากเอ มาจากนิวเคลียร์ที่ไปผลิตไฟฟ้านะคะทุกคน ซึ่งเขาไม่เซ็นเมื่อเขาไม่เซ็นการดำเนินการของพลังงานนิวเคลียร์เพื่อเพื่อผลิตไฟฟ้าก็เป็นไปไม่ได้นะคะทุกๆคน นะคะทุกๆคนวันนี้ก็หวังว่าสิ่งที่ป้า Winnie คุยเข้าไปนะคะ เอจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเป็นอะไรที่ทุกคนพูดกันอยู่อย่างหนาหูนะคะเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้านะคะที่ แล้วก็ค่าไฟฟ้าที่สูงลิ่วนะคะทุกๆคนจากครอบครัวหนึ่งจากที่เคยเสีย สองพัน มาเสีย ห้าพัน เนี่ยโหเยอะมากเลยนะและอย่างป้า Winnie เคยเสียสอง แต่ปกติแล้วจะเสียพันแปดแล้วก็มาเสียประมาณเกือบ สามพัน เนี่ยโหมันเยอะมากเลยนะคะทุกๆคน <laughs> นะคะวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ